ลงในมะเขือเทศ อันนั้น ใหญ่ไป คือโครงการนี้เริ่มที่จริงๆแล้วคือ ตอน นะจริงๆเป็นรอยต่อระหว่าง เด็กไทยแก้มใส ก็คือเริ่มตอน โฟลิกแอซิด เด็กป.5 ให้ยาถ่ายพยาธิไม่มีผลต่อการตั้งครรภ์ ก็คือตัวอัลเบนดาโซลให้ได้ นะครับปีละสูตร ยาเสริมธาตุเหล็กและไอโอดีนก็คือใช้ตัวมันแก้ปัญหาเรื่องภาวะซีดในเด็ก จนมาถึงสาวไทยแก้มแดงจริงๆเอาอันนี้มาเริ่มตรงนี้ จริงใช้ก็ before นะ WOMB นี่แปลว่าไม่บอกทำไมไม่เป็นวงกลมบอกว่าตายแล้วไม่ได้เกิดเพราะไม่เป็นวงกลมเอาตรงนี้ มาวาง นะต้องผ่านอบรมก่อนนะคุณไม่ผ่านการอบรมคุณไม่มีสิทธิ์แต่งงาน นะไปบรรยายเรื่องนี้ให้ฟัง แล้วก็ลงทะเบียนเรียบร้อยรับยาเสริมธาตุถ้าคิดว่า จะตั้งครรภ์ นะวันที่รับเนี่ยคือรับคิดว่าจะตั้งครรภ์อีก3 เดือนข้างหน้า คุณไปที่รพ.สต.ฟรีทุกวัน วันละ1 เม็ดทุกวันบวกกับโฟลิกเนี่ยโดสปกติมันคือ 0.4 0.4 0.4 มิลลิกรัม ที่นี่นะท่าน อีก12 สัปดาห์ข้างหน้า เปลี่ยนจากกินสัปดาห์ละวัน คุณมีสมส่วนขึ้นมานะตามนี้ พวกเรา ที่จึงมีคำว่าสูงดีสมส่วนคำนี้เข้ามาเนี่ยโดยอธิบดีกรมวชิระ กับอ้วนแบบ อ้วนเฉพาะส่วน คือบางคนคือส่วนบนอ้วน มาข้างล่างคือขาก็เล็ก นะ